มาดาม รู้ดีรู้ดี โอ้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  มาดามอิซาเบลล่าเฮ้ยกูว่ามึงไม่ใช่ละกูว่ามึงแม่งดูสไนดู stream กูละ ดูดิ ตอนแรกบอกมาดามแล้วก็มาดามอิซาเบลล่ากูว่าไม่ใช่ละมึงแม่ง stream snipe ละไอ้ห่า คือถ้าเกิดรู้ถึงขั้น skin เนี่ยกูว่าไม่ใช่ละใส่ blink ด้วยโอ้โห แม่งอย่างเฮ่เลยโคตรเฮ่เลย สุดปัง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 ปี้ แหม แหมแบงกูเลยนะไหน ได้ เอาอะไรดี เขาบอกยิ่งเรามี skin สวยยิ่งมีกำลังใจในการเล่นจริงไหมก็ไม่ไม่เกี่ยวนะ ผมเฉยๆนะ skin ไหนผมก็เล่นได้หมดอะไรเงี้ย ปั๊บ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  แอนเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้มันพิมพ์ว่าแอนแสงเห็นไหม ไอห่านี่แม่งสันดานแม่งไม่เลิกจริงนะมึงเนี่ยไอห่า ผมว่าแม่งต้องเอานี่ว่ะต้องต้อง save วิดีโอแล้วส่งให้ develop ไปเลยจริงพี่ว่าต้อง save วิดีโอแล้วส่งให้ develop เลย ให้เขาเห็นเลย จริงๆ มาเด้มาเด้มึงมาเด้มึงเข้ามา เข้ามาเด้ ไอ้พวกขี้โกง ไอ้ตาพวกขี้โกงทั้งหลายเข้ามา ไอ้ช่วยเพื่อนเหรอ ช่วยเพื่อนกันไปนั่งไป ไปไหนไอ้ตา stream snipe Where you go อุ้ม ไปไหนมึงจะไปไหนมึงนี่ มานี่มึงคุยกับกูนี่ คุยกันตรงนี้มาคุยกันตรงนี้ ไป นั่งไป ยางครับยางยางครับยางเหลือหนึ่งเครื่อง จุดมาเด้จุดมาจุดขึ้นมา จุดขึ้นมา จุดเครื่องขึ้นมา มา เอ๊ะเร่ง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  Goodbye my friend จุดเครื่องไม่ทันจุดเครื่องไม่ทันหยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมาอ่าพี่เศษลุกเอง ไป อาจจะขยี้อยู่ให้แหละคือ กลับบ้านเก่าไปก่อนไอ้หนู ไม่ต้องเล่น ไอ้พวก stream snipe สวัสดีเป็นเด็กใหม่ที่ช่องนี้ใน Facebook นะคะยินดีต้อนรับครับเจแปน ไอจะขยี้อยู่ให้แหละคือ ปั๊บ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  จะเปลี่ยนนะเว้ยเออว่าปะ คือรอยเท้ามันควรจะเปลี่ยนเว้ย ไม่ใช่แบบใช้รอยเท้าเดิมอะไรเงี้ยอืม เฮ้ยวันนี้ได้มาสองดาว แจ๋วแจ๋วแจ๋วแหววไปดิ สตรีมเมอร์ เขาบอกว่าเรารวยแต่เราไม่มีสมองว่ะเออ อะไรของมันวะมันเหงาวะเนี่ยมันเหงาวะเนี่ย